อันนี้คือฟางของคุณตานะ
ครับครับ
ทำไมคุณตาทำดีจังเลยครับนี่
แล้วก็ถ้าไม่รองอย่างนี้มันก็ พวกอะไรปวกมันจะกินนะ
ปลวกจะกิน
ข้างล่างนะถ้ามันฝนตกมาน้ำก็จะไหลเข้ามาก็เสียหาย
ครับผม
ต้องทำอย่างนี้
อันนั้นคือยางรถยนต์นะ
ยางรถยนต์
ข้างล่างนี่เป็นไม้
รองมาอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ตั้งแต่ทำมา ฟางใช้ได้หมดเลยใช่ไหม
ใช้ได้หมดใช้ได้หมดไม่เสีย
คือปกติบางคนเขาจะวางบนดินแล้วก็เทิร์นกันนะ
เทิร์นกันนั่นมันเสียก็ มันจะดูดซึมน้ำข้างล่างมันจะผุจะพังนะปวกกินมั่งอะไรมั่งนี่นะ
อ๋อมันก็จะเป็นเห็ดเลยนะ
<laughs>
อ๋อ
อย่างนี้ไม่เสียได้หมดใช้ได้หมด
ใช้ได้ทุกก้อนเลยนะครับคุณตานี่
ทุกก้อนทุกก้อน
เมื่อก่อนผมเชื่อว่าคุณตาไม่ได้ทำแบบนี้นะสวัสดีครับคุณตา
ครับสวัสดีครับ
คุณตาชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นไม่มีหรอกมีชื่อจริง
<laughs> ที่ชื่อจริงเลยนะชื่ออะไรครับคุณตา
คูณงามเลิศ
คุณงามเลิศนะอ๋อ
ครับครับครับ
คุณตาเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับนี่
มันก็เลี้ยงมาเรื่อยๆเลยมันประมาณตั้งหลายปีแหละแต่ไม่เยอะขายไปมั่งเหลือสองตัว
อ๋อเลี้ยงมาเรื่อยๆไม่ได้ซื้อของแพงมาเลี้ยงแบบเขา
ไม่ ธรรมดา
เป็นวัวพื้นบ้านของเรานะ
ขึ้นแบบแบบ
ทำไมถึงชอบสายพันธุ์นี้ครับคุณตา
แล้วก็แล้วแต่มันจะได้นะได้แบบไหนแบบนั้นแหละ
<laughs> ไม่ได้ซีเรียสเลยนะ
เออ
ไม่ว่าโอ้ยมันทำไมมันถูกจังเลยไม่ได้ซีเรียสเลยนะ
มันทำไงล่ะก็มันถูกอย่างนี้
อ๋อ เลี้ยงได้
เลี้ยงได้ว่านี่แหละ
ครับผมอันนี้คือวัวของคุณตานะ
ใช่ใช่
มีทั้งหมด2ตัว
สองตัว
มีอะไรบ้างนอกจากวัวแล้ว
ควายหกตัวเนี่ยในคอกในคอก
ควาย 6 ตัว ให้กินอะไรบ้างครับคุณตานี่
ก็ธรรมชาตินั่นแหละ ให้กินแต่หญ้าแต่ฟางอะไรน่ะธรรมชาติ
ครับผม คุณตาครับเลี้ยงวัวให้กินหญ้ากับฟาง
ครับครับ
เคยมีโอกาสซื้อรำหัวอาหารให้กินไหม
ก็มีบ้างนิดหน่อย
มีบ้างอะมีไม่บ่อยนะ
ไม่บ่อยมีบ้างว่านั่นแหละ
ครับผม ไปคุณตาพาผมไปดูวัวหน่อย อันนี้คือคอกวัว คอกควายของคุณตานะ
นี่ก็
โอ้โหตัวนี้มันตื่นนะคุณตานะ
เป็น
โอ้เป็นโรคด้วยใช่ไหมครับคุณตา
นั่นแหละเป็นช่วงไหนมันไม่ตายมันไม่ตาย
เออปีนั้นน่ะแหละมันเป็นปีนั้นน่ะ เกือบจะไม่รอด
ครับผมอันนี้คือควายของคุณตานะ
ครับครับ
ได้ซื้อมาเลี้ยงไหมนี่
ก็ไม่ได้ซื้อหรอกแบบของลูกเขยกับทางแม่ก็ให้มาเลยเลี้ยง
อืม ก็แสดงว่าเลี้ยงมาเรื่อยๆเลยนะ
เรื่อย
ครับผม ควายกับวัวอันไหนเลี้ยงง่ายกว่ากันครับคุณตา
ๆมันก็ยังมันควายละง่าย
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
มันกินไม่เลือกอ่ะมันกินแบบหญ้าเยอะอะไรไปกิน
กินได้หมดทุกอย่าง
มันทุกอย่าง
ขอให้กินได้นะ
กินได้
<laughs> แล้ววัวล่ะครับคุณตา
วัวมันกินเลือกๆนะวัวถ้า
กินเลือกๆนะ
กินเลือก
ครับผม เท่าที่ดูนะคุณตานะ คอกวัวคอกควายของคุณตานี่แห้งสะอาดมากๆเลยนะ
ๆนี่ก็
ปกติแล้วคอกวัวเนี่ยมันจะเป็นโคลนเลยนะครับคุณตา
อ๋อนี่ยายก็ทำเรื่อยนี่เขาขุดนั่นออกเคลียร์ออก
ฮะ
ยายก็เคลียร์ออกเรื่อยทุกวันเนี่ยมันถึง
เอาขี้วัวออกทุกวัน
นี่ออกมานี่กองนี่
ทำไมขยันจังเลยครับคุณตาคุณ
ก็ถึงว่า
อ๋อมันมีข้อดียังไงบ้างที่ทำคอกวัวคอกควายสะอาดๆนี่
เออ มันก็ดีหลายอย่างเนาะแบบว่ามัน ยังไงอ่ะมัน นั่งก็สบาย <laughs> นอนก็สบาย
อ๋อ
เออมันไม่เฉอะไม่แฉะ
ครับผม เท่าที่เราสังเกตนะคอกวัวคอกควายแฉะๆนี่ส่งผลเสียเยอะเลยใช่ไหมครับ
เสียเยอะเสียเยอะ
ส่งผลเสียยังไงบ้างครับคุณตา
มันยังไงมัน อะไรเชื้อโรคมันเยอะนะมัน แบบว่า มันจะนั่งจะนอนอะไรก็ไม่ได้ยืนแช่อย่างนั้นแหละมันก็
อ๋อแสดงว่าเคยเห็นมาแล้ว
เห็นมาแล้วทุกปีมันเคยเป็นมาแล้ว
ก็คือคอกแฉะนี่ยืนเลย
ยืนเนี่ย
ไม่ได้นอนเลยนะ
ไม่ได้นอนยืนทั้งคืน
ยืนทั้งคืน
เนี่ย
แสดงว่าถ้าเป็นอย่างนี้
ฝนมันก็ต้องนอน
เลี้ยงยังไงก็ไม่อ้วนนะ
ไม่อ้วน
ถูกต้องไหมครับคุณตา
ครับครับ
ถ้าเกิดว่าคอกวัวแฉะๆนะ แต่ผมเห็นควายของคุณตานะโอ้โหอย่างกับลูกหมูเลยนะคุณตานะอ้วนมากเลยนะ
<laughs> ยังลูกหมู
อันนี้ให้กินยังไงครับคุณตาเนี่ย
ก็กินฟางอะไรทำธรรมชาติมันแหละ
ธรรมชาติปล่อยออกข้างนอก
ปล่อยออกไปไม่ได้ปล่อยหรอกมัดเลยมันแบบเชือกยาวๆให้มันหากินเอง ตามทุ่งนา
บางคนเขาไม่ทำอย่างนี้นะบางคนก็ปล่อย
เออบางคนเขาปล่อยเลยอันนี้ไม่ปล่อยอะปล่อย
ทำไมคุณตาถึงไม่ปล่อยครับ
ครับปล่อยมันจะตามมันก็ไม่ไหวเธอทำไปอ่ะ
อ๋อก็
เออไม่ได้เลี้ยงมันอ่ะแบบมัดไว้ ถ้าคนเขาปล่อยนี่เขาจะเลี้ยงเขาจะเดินตามนะ
ครับผม
อันนี้ตาเดินไม่ไหว
ก็เลยมัดเอา
<laughs> เปิดก็มัดเอา
มัดเปลี่ยนที่เอานะ
เชือกยาวๆเปลี่ยนที่เอา
<laughs> ครับผมอันนี้คือรางอาหารของคุณตานะโอ้โหเท่จริงเลยนะผู้ชมครับใช้สแลนนะ ว่าอย่างนี้ดีนะคุณตานะ
อ่า
พวกเวลามีเศษดินอะไรมันก็ร่วงลงข้างล่างเนาะ
น่ะ
ใครบอกให้คุณตาทำรางอาหารแบบนี้ครับ
ก็ทำเองไม่มีใครบอกอะทำเองคิดเองทำเอง
คิดเอง ผมว่าดีมากเลยครับคุณตาแล้วเวลาวัวควายไม่สบายนี่สังเกตอาการยังไงบ้าง
มันก็มันจะไม่ค่อยกินหญ้าแล้วมันจะซึมๆอย่างนั้นแหละ
อ่า ครับผม
แต่ไม่เห็นไม่เป็นไรนะมันก็ดีๆอยู่
ผมเชื่อว่าควายนี่แข็งแรงกว่าวัวนะเท่าที่ดูนะ
แข็งแรง แข็งแรงกว่า
ครับผมแล้วผสมพันธุ์ยังไงบ้างครับควายพวกนี้นี่
ก็ บางทีก็ผสมธรรมชาติบางทีก็ผสมเทียม
อ๋อมีโอกาสได้ผสมเทียมด้วย
เออ มี ต้องโทรหาหมอหมอผสมเทียม
อ๋ออันไหนติดง่ายกว่ากันครับคุณตา
เอ๊ะมันยังไงมันก็พอๆกันแหละมั้ง
พอๆกันนะ
นะ
ครับผม อันนี้คือขี้วัวขี้ควายที่คุณตาเอามากองนะ คุณตาเอาไปใช้ประโยชน์อะไรบ้างครับนี่ขี้พวกนี้นี่
ก็ไปใส่ ต้นยางมั่งใส่ในทุ่งนามั่งอย่างเงี้ย
อ่า ครับผม
สวนยาง
ต้นยางก็มีแต่มีไม่เยอะ
อ๋อ ครับผมแสดงว่าประหยัดปุ๋ยได้เยอะแล้วนะครับคุณตา
ไม่ดี
ครับผม ฟางขนาดนี้พอไหมครับคุณตา
มัน โดยมากมันจะไม่พอนะทุกปีอย่างเงี้ยแต่ไม่พอมันกินเยอะมันกินเยอะ
ทำไม วัวหรือควายกินเยอะ
ควายควาย
ควายกินเยอะ <laughs> วันหนึ่งให้กินกี่ก้อนครับคุณตา
อยากกินเยอะ ก็แล้วแต่ มันก็หลายก้อนนะถ้ามันให้กินฟางอย่างเดียวอะ
เอาเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งประมาณกี่ก้อน
ประมาณสัก ตัวหนึ่งประมาณสักสองก้อน
อ๋อ
ตัวหนึ่ง
เฉลี่ยแล้วก็วันหนึ่งก็ประมาณ150 บาทได้อยู่นะค่าฟาง
ได้ได้ได้
ได้นะ
ได้
อ๋อ ครับผม แสดงว่ามีต้นทุนเหมือนกันนะครับคุณตา
<laughs>
ครับผม อันนี้ผสมพันธุ์ยังไงครับวัวพวกนี้เนี่ย
อันนี้ผสมวัวผสมเทียผสมธรรมดา
ธรรมชาตินะ
ธรรมชาติ
อ๋อเคยคิดอยากจะเลี้ยงตัวใหญ่ๆแพงๆกับเขาบ้างไหมนี่
ไม่ไหว อายุมากแล้วไม่ไหวไม่ไหวหรอก
อ๋อ
แค่นี้ก็พอแล้วแหละ
แค่นี้ก็พอแล้วนะครับผมเคยคิดมาก่อนไหมว่าเราแก่มาแล้วเราต้องมาอยู่แบบธรรมชาติแบบนี้มาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ย
ไม่เคยคิดเลย
แล้วพอได้มาใช้ชีวิตแบบนี้เป็นยังไงบ้างครับ
มันก็ดีแหละวันๆมันก็ไม่เป็นไร
มีความสุขใช่ไหม
มีความสุขดี
อันนี้คือฟางของคุณตานะ
ครับ
ทำไมคุณตาทำดีจังเลยครับนี่
แล้วก็ถ้าไม่รองอย่างนี้มันก็ พวกอะไรปวกมันจะกินนะ
ปลวกจะกิน
ข้างล่างนะถ้ามันฝนตกมาน้ำก็จะไหลเข้ามาก็เสียหาย
ครับผม
ต้องทำอย่างนี้
อันนั้นคือยางรถยนต์นะ
งานรถยนต์
ข้างล่างนี่เป็นไม้
รองมาอีกทีนึง
อ๋อ ตั้งแต่ทำมา ฟางใช้ได้หมดเลยใช่ไหม
ใช้ได้หมดใช้หมดไม่เสีย
คือปกติบางคนเขาจะวางบนดินแล้วก็เทิร์นกันนะ
เทิร์นกันนั่นมันเสียเพราะ มันจะดูดซึมน้ำข้างล่างมันจะผุจะพังนะปวกกินมั่งอะไรมั่งอย่างนั้น
อ๋อมันก็จะเป็นเห็ดเลยนะ
<laughs> เป็นเหตุ อย่างนี้ไม่เสียได้หมดใช้ได้หมด
อ๋อ ใช้ได้ทุกก้อนเลยนะครับคุณตานี่
ทุกก้อนทุกก้อน
เมื่อก่อนผมเชื่อว่าคุณตาไม่ได้ทำแบบนี้นะ
นี่
เมื่อก่อนคุณตาวางฟางบนดินเลยใช่ไหมเมื่อก่อนนะ
เมื่อก่อนเหรอ
ครับผม หรือทำแบบนี้มาตลอดอยู่แล้ว
ไม่เคยทำนะมัน ก็ทำแบบนี้แหละไม่เคยวางในดิน
อ๋อแสดงว่าคุณตาทำแบบนี้มาตลอดเลย
ทำตลอดเลย
ไปดูงานที่ไหนมาคุณตา
ไม่ได้ดูนึกเองทำเอง
นึกเองทำเองนะ
คิดว่ายังไงจะไม่เสียเราก็ทำไปอย่างนี้
อ๋อแสดงว่ามี100 ก้อนก็หมด100 ก้อนเลยนี่นะ
ครับ
ไม่มีเสียสักก้อนนะ
ไม่เสียมันก็มีเสียมั่งแหละ
อืม
โดยมากจะไม่เสียหรอกมันใช้ได้หมดเพราะมันไม่เปียก
ครับ ครับผม
ไม่ชื้นไม่เปียกข้างล่าง
โอ้ดีมากเลยครับผู้ชมครับทีเด็ดของคุณตาจริงๆเนี่ย โรงฟางแบบนี้ผมว่าโอเคนะครับคุณตามีสังกะสีอะไรก็ใช้ได้นะ
เห็นไหม
แล้วเวลาวัวควายไม่กินฟางนี่แก้ปัญหายังไงบ้างครับหรือว่ามันกินอยู่แล้ว
ก็มันก็กินอยู่แล้วแหละ ถ้ามันอยู่ดีนะถ้าไม่สบายถึงจะไม่กิน
อ๋อ คือถ้าเกิดว่ามัน ไม่ป่วยไม่ไข้ยังไงก็กินแน่นอน
ก็กินแน่นอน
<laughs> ไม่มีเรื่องแน่นอนนะ
ไม่มี
ต้องโรยกากน้ำตาลต้องโรยอะไรไหม
ก็มันเป็นบางครั้งบางคราวนะถ้าบางที่ก็อยากจะให้มัน กินดีๆหน่อยก็เอากากน้ำตาล
มาโรยให้นะครับ
เอาให้
ครับผม คุณตามีโอกาสได้ไปดูตลาดนัดวัวควายบ้างไหมครับนี่
ยังไม่เคยไปเลย
ยังไม่เคยไปตั้งแต่เลี้ยงนะ
นะ
เคยคิดอยากจะไปบ้างไหม
ไม่รู้จะไปทำไมเนาะ ก็
เอาแล้วเวลาตั้งราคาขายตั้งยังไงทีนี้
ราคาขายก็มีคนมีพ่อค้ามาหาในบ้านก็ซื้อไปอย่างเงี้ยนะ
แล้วคุณตาตั้งราคายังไงครับอย่างนี้
ก็แล้วแต่มันขึ้นมันลงนะราคาคนขายจะได้แพงเนาะคนซื้อจะได้ถูกอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ยนะมันของคู่กัน
<laughs> อ๋อ อ๋อ ครับผมคำพูดดีๆครับคุณตา คนขายอยากได้ แพง
ถูกๆอยากได้ถูกๆใครได้แพง
คนซื้ออยากได้ถูก
คนซื้ออยากได้ถูกเนี่ย
แล้วจุดที่เราจะตั้งราคาได้เราดูยังไงบ้างครับ ถึงตั้งได้
ก็มันดูราคาเขาจะแบบไหนมันขึ้นราคาหรือมันลงราคาอย่างเงี้ย
เอาอย่างเช่นราคาปกตินี่ วัวตัวหนึ่งสักราคาเท่าไหร่ เอาเหมือนตัวผู้เมียตัวนั้นเลยนะ
ปกติเหรอปกติก็
ครับผม
ถ้าปกติมันไม่แต่ก่อนๆก็แค่นั้นก็ประมาณ5-6,000แหละ ตัวนั้นแหละ ถ้าเป็นก่อนๆนะ
อ๋อ ครับผม
เออมันมาแพงในช่วงหลังในช่วงตัวละเป็นหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ย
คุณตาคิดว่าวัวตัวละหมื่นสองหมื่นแพงเกินไปไหม
ถ้าวัวดีวัวสวยๆงามๆก็ไม่แพงนะ
แต่สำหรับวัวพื้นบ้านล่ะ
พื้นบ้านก็ มันคงจะไม่ถึง20,000พื้นบ้านนะ
ถูกต้องครับคุณตา
ไม่ถึง
แสดงว่าเราซื้อวัวแพงมันก็ขาดทุนเนาะ ซื้อวัวที่ไม่ใช่วัวที่เขานิยมมันก็ไม่เขาเรียกว่า ขาดทุนแน่นอนนะคุณตาเนาะ อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
76
76นะ อยากจะพูดอะไรให้ลูกให้หลานได้ฟังบ้างไหมครับ เชิญครับ
ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ ก็อยากจะพูดลูกหลานว่า ให้สบายดีทุกคนให้
อ่า <laughs>
<laughs> อย่าได้เจ็บได้ป่วยได้ไข้
ครับผม ความรักที่มีให้เหมือนเดิม
ให้ทำมาค้าขึ้นนะเหมือนเดิม
คุณพ่อมีความสุขมากเนาะที่ได้ใช้ชีวิตแบบนี้เนาะ
มีความสุขมาก
ครับผม ก็ฝากถึงลูกถึงหลานแล้วกันเนาะถ้าได้เจอคลิปนี้นะ คุณตาก็ได้พูดแล้วนะ <laughs> อาจจะพูดไม่เก่งนะ แต่ว่าได้พูดแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีแล้วกัน